I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna.
คุณแม่โกรธนุชเรื่องที่นุชไปช่วยงานพี่ลิสใช่ไหมคะ นุชกราบขอโทษค่ะ
อ่า สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
แกไม่ต้องมาทำดีกับฉันแบบ
ยินดีต้อนรับสู่ The Game Channel ครับ
พูดอะไรไปเนี่ย แกไม่เคย
วันนี้มาอยู่กับผมโบกิบุกครับ
ไปรวมหัวกับยาย
วันนี้เราจะมาสอนโหลดบีทเทพมรณะของ พี พี เอส เอส พี พี กันนะครับ
แล้วนุชเอง
อย่างแรก
จะขัดคำสั่งของคุณแม่ด้วย
ก็จะโหลดทั้งสองอันนี้เลย เนี่ย ทั้งภาคเจ็ดแล้วก็ภาคนี้
แล้วไปงานยายลิสทำไม
อืม
ก็นุชขัดคำสั่ง
อย่างแรก
คุณแม่
เราต้องมีเข้าไป Google
แกกับยายขวัญ
อ่า
หัวกันหักหน้าฉัน
แล้วก็
เรื่องทั้งหมด
โหลดโฟร์แชร์ออกมาครับ
ไม่ต้องมาพูด
อืม
วันวันนี้แต่สร้างเรื่องปวด
เนี่ยครับ โหลดออกมา แล้วก็ทำการสมัครหรือล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย
ยืนทำหน้าเศร้า
แล้วก็โหลด พี พี เอส พี พี นะครับ อันไหนก็ได้สองอันเนี้ย สีทองกับสีฟ้าเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าโฟร์แชร์อินหรือสมัครเสร็จแล้วก็กดค้นหาพิมพ์ไปว่า ไอ เอส โอ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้า Dragon Ball นี่ก็สามารถโหลดได้ในนี้เลยนี่ Dragon Ball God of War ก็มีนะครับ ก็นี่คือนารูโตะที่คลิปที่แล้วสอนไป วันนี้จะมาสอนบีทสอนโหลดบีทแล้วก็เลื่อนลงเลื่อนไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ จนเจอเนี่ยบีทแต่อันนี้จะเป็นภาคภาคที่เป็นภาคแรกที่ไม่ใช่ภาคเจ็ดนะครับ ถามอันนี้คือภาคไหน เนี่ยครับ มันคือภาคเนี้ย
ท้าวัดใจใครยาวกว่า
เนี่ย
มิสทินมาแล้วค่ะ
ไอ้ภาคเนี้ย เนี่ยนะ มันคือ มันคือบีทของภาคนี้ครับ ส่วนภาคเจ็ดก็ เข้ามาในนี้ แล้วพิมพ์ไปว่า ซี เอส โอ
น้ำยาปรับผ้านุ่มที่เคยใช้มา
เหมือนกัน เลื่อนลงหาเรื่อย
เทดาวนี่นะคะ ความหนืด
ๆ มี จี ที เอ ด้วยนะครับ
มันเข้มข้น เปิดตู้ออกมาหอมเลย
อื
กลิ่นหอม
ม ขออภัยเสียงรอบข้างนะครับ
ครึ่งฝาค่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว
ก็ เลื่อนลงนี่ครับ จนเจอ Bleach Head The Soul อะไรเนี่ยครับ เจ็ด ก็คือภาคเจ็ดนั่นเอง แล้วก็โหลดออกมา หลังจากนั้น ไม่ต้องเปิดไฟล์ครับ ไม่ต้องเหมือนนารูโตะนะครับ ที่ว่า ต้องมานั่งแตกไฟล์ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็น นารูโตะก็ต้องเข้าดาวน์โหลด แล้วก็พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ ก็ต้องเข้าไฟล์นารูโตะถึงจะเจอเกม แต่นี่ไม่ต้องครับ พอเราโหลด Bleach ออกมาเสร็จปุ๊บ พอเป็นอย่างนี้ก็หาไฟล์ดาวน์โหลด แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรครับ ไม่ต้องแตกไฟล์อะไร มันก็จะมีขึ้นให้ตรงนี้แหละครับ มีรูปเกมขึ้นให้แบบนี้เลยครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลย เนี่ยครับ เช่นภาคเจ็ด อ่ะ เร็วๆ ผมเลื่อนความเร็วนะ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ ก็เล่นได้แล้ว แล้วก็ ผมขอแนะนำนะครับ การตั้งค่าเกม ตอนแรกโหมดจะเป็น ตอนแรกจะติ๊กเป็นการแสดงผล buffer นะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็นการแสดงผลที่ไม่ใช้ buffer Speed Hack แล้วข้ามเฟรมกระตุกนี่ ตอนแรกจะเป็นปิดนะครับ เราข้ามมาแล้วก็ setting ให้มันเป็นหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับ ภาพมันก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ก็ ถามว่าแล้วเดี๋ยวบางคนอาจจะงงเหมือนกันนะครับ ว่า บางคนอยากเล่น Sword Art Online ผมต้องมานั่งสอนอีกที จะสอนเลยโหลดเลย เหมือน Bleach เลยครับ แต่อันนี้ต้องเข้า ไอ เอส โอ นะครับ เลื่อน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  หาคำว่า Sword Art Online หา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 อยู่ไหนเนาะนี่ไงครับ Sword Art Online พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็เข้า พี พี เอส พี พี แล้วก็จะเจอหน้าคิริโตะแบบนี้เลยครับ ผมแนะนำว่า อย่า อืม ผมแนะนำว่าอย่ากดเร่งความเร็วนะครับ ไม่งั้นเครื่องคุณจะค้างได้เลย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไอ ไอ เอส โอ ครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอละ โหลด สอนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ
I'm an eagle with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take Me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna.